ส่งงานครับยี่สิบนิ้ว ตะขอเลด ใบนี้หัวกึ่งไม้มะค่านะครับ ประตูไม้ขนุน พื้นเป็นไม้อัดธรรมดานะครับคอนเป็นไม้สัก กระเพาะใส่ข้าวกะลานะครับ เลื่อนได้เอาออกได้นะครับตัวนี้เอาออกได้ ถาดรองเป็นกระด้งนะครับ สวยนะครับไม่ไม่ไม่ได้เน้นเป็นสีเดียวกันหมดไม้ไม่มี นี่ ใหญ่นะครับใหญ่มาก ยี่สิบนิ้ว ประมาณนี้ครับผม สนใจทักแชทได้นะครับ